มาค่ะพี่ๆตอนนี้เจอน้องแล้วนี่ ขาวๆแบบนี้เลยค่ะ ไปเลยกันดีกว่าค่ะวันนี้ใส่เป็นรองเท้าบูทนะคะแต่ นี่
แม่อันนี้เปิดให้ตรงนี้ แม่จะเปิดเองใช่ครับ
นี่ค่ะพี่ๆเดี๋ยวจะบอกว่านี่ค่ะเป็นกลยุทธ์การหา
อันนี้ของฝั่งโน้นเนี่ย
หน่อนะคะ นี่ค่ะ นี่ถ้าเราติดเราหาเจอแบบนี้น้องเจ้าจะอยู่แบบนี้แล้วก็ไล่ลงมา นี่ค่ะ3หน่อตามตาของน้องเลย ดู ติดกันแบบนี้แล้วเมื่อกี้อ่ะไม่เห็นขุดแรงไปนิดนึงก็เลยตัดยอดน้องไปแล้วนะคะแต่ว่าน้องยังกินได้ค่ะ
มันมีต่อข้างใน
แบบนี้ นี่ <laughs> อันนี้คือที่ตัดยอดน้องไปค่ะเสียดายเสียดายมาก โอ้ย <laughs> ตัดแบบนี้ไอ้ทำไม่อยากพูดแล้วอ่ะ ดูโดนน้องแบบนี้ สวยมาก อยากตกแล้ว เดี๋ยวต้องมาทำให้มันดีๆนิดนึง ฝนตกแล้ว
มันสวย
อ๋ออันนี้ไม่สวยแล้วค่ะพี่ๆอันนี้น้องเสียแล้วนะคะนี่ เสียดายเลย คือกินน้องไม่ได้น่าจะ
อันนี้มันมีหินมันก็เลยทะลุออก
ได้แล้ว นี่ค่ะหน่อใหญ่มาก โอ้โหขาวๆแบบนี้เลยค่ะ เสียดาย สองหน่อนี้ทำโดนค่ะพี่ๆเสียดายมาก ดู ได้หนึ่งหน่อ ตรงนี้ ต้องมา ทำการเอาน้องออกมานิดนึง นี่ เขาจั๊วเลยค่ะพี่ๆโอ้โหช่วงนี้แบบ คือหน่อขาวอ่ะเวลาเราหาเจอใช่ไหมคะมันจะมีความสนุกที่เราอยากจะหาต่อแต่ถ้าไม่เจอ <laughs> ก็คือจะรู้สึกว่าไม่อยากจะหาต่อนะคะ แต่ช่วงนี้คือหน้าฝนค่ะบรรยากาศบนดอยหมอกแบบ การหาหน่อมากนะคะ ขาวจั๊วเลยค่ะ เธอเดี๋ยวเธอมาตัดนะ เพราะว่ามันต้องใช้เสียมนะคะพี่ๆหน่อนี้ใหญ่มาก จะไปเรื่อยๆแล้วค่ะ เดี๋ยวมาดูหน่อนี้ดีกว่า นี่ หน่อนี้ก็หน่อดินเหมือนกันนะคะ ในนี้มีไหมเนี่ย ต้องใช้เสียมตัด มาค่ะ มาดูหลานตัด นี่ ของแท้ค่ะ ไหน มาดู นี่ค่ะ เก่งมาก ตัดได้แล้วค่ะ นี่เธอตัดอันนี้ได้ไหม ถ้าเธอตัดได้เธอตัดก็ได้นะ
ตัดเลย
นี่ค่ะ เดี๋ยวหลานบอกว่าหลานจะตัดให้นะคะ ให้หลานตัด มาดูหน่อใหญ่ๆตรงนี้ค่ะ หน่อนี้คือใหญ่มาก กำลังตัดกันแบบนี้เลย ได้แล้วค่ะพี่ๆ นี่ค่ะหน่อใหญ่มาก อย่าเพิ่ง นะ นี่ค่ะหน่อใหญ่มากแบบนี้เลยค่ะ เพิ่งขุดกันมาได้ตรงนี้สดๆเมื่อกี้นี่ ของหลานก็กำลังจะได้แล้ว นี่ หลานเก่งมาก นี่ค่ะ แบบนี้ วันนี้หลานคือเป็นการเป็นงานมากนะคะ นี่หลานตัดมาได้แล้วนะคะ เมื่อกี้กะว่าจะใช้
มีข้างล่างเนี่ย
เสียมแต่ว่าข้างล่างมีไหม มีอีกเหรอ ไหนขอหน่อย มาค่ะพี่ๆเมื่อกี้ ตัดจากตรงนี้ใช่ไหมคะ เป็นหน่อนี้ไป ซึ่งตอนนี้พี่ๆดูค่ะ สองหน่อด้วยกัน ดูค่ะ เยอะมาก คือหนูจะบอกว่าถ้ามากับคนที่หาเป็นอ่ะ ต้นเดียวก็คือพอกินเลย พอต้มหนึ่งต้มเลยนะคะ โอ้โห เก่งมากวันนี้ สุดยอดมากค่ะ ผู้เชี่ยวชาญ วันนี้คือแบบเก่งจริงๆ
หางยาวเลย
หางยาวด้วยค่ะนี่ โอ้โห เขาจั๊วเลยค่ะ ดู ป๊าด ทำแกงอะไรกินดีเนี่ย สุดยอดมากอะ
พอแล้ว
หางใหญ่แล้วก็ยาวมากค่ะทุกคนดู โอ้โห มีความตื่นเต้นแบบระดับล้านเลยอะ คือหาหน่อไปด้วย มีความสุขไปด้วยนะคะ วิถีของคนดอยค่ะพี่ๆ วิถีของชาวดอยอย่างเรานะคะ หาหน่อด้วยมีความสุขด้วยสุดยอดเลย ทางนี้ยาวมากตัดเลย มีหินด้วยค่ะพี่ๆมีนี่น้องจะตัดยากนิดนึงนะคะ คือตัดหน่ออ่ะแบบในดินแบบนี้ต้องใช้กำลังมากพอสมควรนะคะพี่ๆคือเราต้องเป็นแบบคนมีแรงเยอะระดับหนึ่งเลยนะคะ คือไม่ใช่ว่าจะเอาน้องออกมากันได้ง่ายๆนะคะนี่ ได้แล้วค่ะ นี่ หน่อใหญ่มากค่ะพี่ๆดู ขาวมากหน่อใต้ดินของแท้ค่ะคือน้องอ่ะยังไม่มีท่าทีจะโผล่มาเลยคือพ่อหนูขุดอย่างลึกเลยนะคะลึกมาก นำเสนอหน่อยค่ะ
ไม่เอาอันนี้ลึก
นี่ ใหญ่มาก นี่ค่ะวันนี้หลานมาช่วยงาน หลานเก่งมากตอนนี้หลานโตแล้วนะคะ มาชมบรรยากาศตรงนี้กันบ้างนะคะคือจะบอกว่าตอนนี้ขุดหน่อกันสนุกมากซึ่งกำลังขุดลงไป ฝั่งนี้พี่ๆพวกหนูขุดได้เยอะมากอะแค่ในนี้ประมาณ5หน่ออะ คืออย่างเยอะอะแล้วมาดูตรงนี้ดีกว่าค่ะว่าจะขุดได้ไหม ซึ่งตรงนี้ ถ้าตรงที่มันไม่มีหินอะมันขุดง่ายนะคะพี่ๆคือแบบดินแบบโหขุดง่ายมากมีไหม
มี
มีนะคะนี่ ก็จะเข้าไปเก็บเกี่ยวบรรยากาศให้พี่ๆได้ชมกัน สนุกอ่ะพี่ๆคือแบบ คือหนูจะบอกว่าคือไม่รู้จะบรรยายยังไงแต่คือสนุกอ่ะ มีมดนะระวังด้วย มองไม่เห็นเลยเพราะว่าด้านนี้มืดนะคะ มาค่ะพี่ๆตอนนี้น้องอยู่ตรงนี้เห็นไหมคะ นี่เธอเอามดตัวนี้เอาหน่อย นี่ ตอนนี้น้องอยู่ตรงนี้เห็นไหมคะนี่เมื่อกี้แล้วเมื่อกี้เพื่อนหนูอ่ะขุดจากฝั่งนี้ใช่ไหมคะขุดตรงนี้ได้ประมาณ 4-5 หน่อก็คือเราจะมาขุดหนึ่งฝั่งก็จะมีน้องโผล่มาแบบนี้
มีแล้วหนึ่งอัน มันมีที่ไหน
ดูค่ะ
เจอแล้วหนึ่งอัน
ขาวจั๊วแล้วก็อยู่ใต้ดินอย่างลึกเจอแล้วเหรอนี่หลานบอกว่าเจอแล้วไปดูของหลานกันค่ะ
เจอแล้ว
ไป นี่ค่ะ หลานส่งซิงมาแล้วว่าเจอแล้ว นี่ค่ะขาวมากเขาไม่แพ้กันเลยอ่ะพี่ๆคือเดี๋ยวนี้หลานหาเก่งมากอ่ะดูค่ะ นี่ อ๋อนี่ไง นี่ค่ะเจอแล้วขาวแบบนี้เลยสีขาวหน่อดินขาวมากอ่ะคือจะเอาไปต้มทำอาหารกิน เดี๋ยวดูหลานดีกว่าค่ะ ตอนนี้หลานกำลังขุดกันแบบนี้ ซึ่งอันเนี้ย ดูค่ะ พี่ๆคะมีสองหน่อค่ะนี่ ตอนนี้หลานหาเจอแล้วเอ้ยหลานหาเจอแล้วค่ะ นี่หลานบอกว่ามีสองหน่อนะคะ ตอนนี้กำลังให้หลานขุดเลยนะคะ มีสองหน่อเดี๋ยวมาดู
หน่อนี้ใหญ่
หลาน ฮะ
หน่อนี้ก็กลางๆ
อ๋อ เมื่อกี้เจอหน่อตรงนู้นแล้วนะคะบอกว่าหน่อกลางๆ ของหน่อขาวๆแบบนี้ดูค่ะ ขาวมาก ดู ใช้มีดสิ มีดอยู่ตรงไหน
นี่มาดิ
นี่นะคะวันนี้หลานมา ถ่ายคลิปด้วยตอนนี้หลานก็กำลังช่วยงานอยู่ ซึ่งตอนนี้ หลานขุดเจอหน่อแล้วนะคะสองหน่อได้เยอะมากนี่เดี๋ยวให้ดูหน่อ วันนี้ใหญ่ๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็เยอะมากค่ะแบบนี้เลยพี่ๆคือจะบอกว่าพวกหนูมาแป๊บเดียวจริงๆนะคะแป๊บเดียวได้ขนาดนี้พี่ๆดู แล้วเป็นหน่อดินแบบขาวๆทั้งนั้นค่ะ ดู มีหน่อเล็กหน่อใหญ่ปะปนกันไปนะคะนี่ หน่อเล็กๆแบบนี้ก็ทานได้นะคะคือบางครั้งเราตัดเราเล็งไม่ดีก็โดนน้องนิดนึงก็ไม่เป็นไรก็ทานได้เหมือนกันนะคะ ไปค่ะเดี๋ยวไปเอาหน่อไม้กัน นี่ ดูค่ะพี่ๆดู หน่อใหญ่มากอ่ะดู วันนี้คือจะบอกว่าเห็นข้างหลังนี้ไหมคะหลานกำลังขุด คือการขุดหน่อแต่ละครั้งอะขุดแบบนี้เลยนะคะขุดกันแบบสุดมากแล้วก็สนุกกันมากนะคะวันนี้มียากันยุงแล้วไม่กลัวยุงนะคะแล้วก็สามารถขุดได้แบบ อ๋อแล้วหลานเจอหน่อแล้วนะคะหรือเปล่า ยังไม่เจอนะคะข้างหลังคือกำลังขุดหน่อกันอยู่แล้วตอนนี้ หน่อเยอะมากเดี๋ยวจะเอาให้ดูนะคะ นี่ ผลผลิตของเราวันนี้ค่ะ ขนาดนี้ ดู ใหญ่มากเท่านี้เลยค่ะพี่ๆคุณน้องแบบอย่างใหญ่อ่ะดู โอ้โหแล้วน้องอยู่ใต้ดินแบบลึกมากนะคะเพราะว่าช่วงนี้เป็นหน่อแรกของปีใช่ไหมคะน้องจะอยู่ลึกมากเพราะว่าฝนเพิ่งตกนี่ ตอนนี้มาถึง ต้นไผ่ที่อยู่ กับสวนลิ้นจี่แล้วนะคะเดี๋ยวจะพาไปดูหน่อไม้ นี่ค่ะเห็นเจาะๆตรงนี้เห็นไหมคะว่ามีหน่อไม้อยู่ตรงนี้แล้วนะคะจะวันนี้จะขุดกลับมาไม่เยอะเท่าไหร่นะคะกลับไปไม่เยอะเท่าไหร่เพราะว่าจะเอาไปประกอบอาหารกินแล้วก็เอาไปแบบไปถนอมอาหารเก็บไว้กินในช่วงฤดูหนาว
เข้าไปดู
ค่ะ นี่ค่ะพี่ๆตอนนี้เห็นไหมคะ ว่าหน่อไม้ออกมาแล้วเยอะมาก
เนี่ยอันนี้แตกเนี่ย
อยู่แล้ว
นี่ค่ะ
ที่บอกเมื่อวานแตกนั่นแหละ
นี่ ดูค่ะเยอะมาก
อันนี้มีอยู่แล้ว
พี่ๆดูค่ะ ถ้าขุดเสร็จต้องเอามา กบต่อนะคะเพราะว่าที่นี่เป็นไร่ของพวกหนูแล้วก็เป็นต้นไผ่
นี้ไปจะให้พ่อจะได้มาทำหน้านี่จะได้เอาไปกิน
นี่เจอแล้วค่ะ ดูขาวมาก ดูค่ะ
เยอะค่ะนี่กับกี่โมง
ตื่นเต้นมาก วันนี้ไม่ได้เอาหน่อกลับไปเยอะเท่าไหร่นะคะ เอาไปพอทานแล้วก็ถนอมเก็บไว้นะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็จะเข้าหน้าหน่อแล้วหน่อก็จะออกมาเรื่อยๆ แต่ว่าเป็นหน่อแรกของปีก็จะอร่อยมาก หวานกรุบ เยอะมากค่ะ ดู เดี๋ยวให้ดูค่ะ
เราต้องเช็ดทำไม
ไปหาเลย
มี3หน่อด้วยค่ะพี่ๆดู ขาวจั๊วเลยตรงนี้1หน่อ เห็นนี้2หน่อ มาตัดเลยจ้ะ โอ้โห ขาวมากอ่ะพี่ๆ ที่นี่หน่อไม้ออกเยอะมากอ่ะ โผล่ดินมาบ้างแล้วนะคะ มา เดี๋ยวมาดูตัดดีกว่าค่ะ สองหน่อซ้อนกันเลยนะคะ อันนี้เป็นต้นไผ่ของปีนี้นะคะ ก็เลย มาเลยสองหน่อซ้อนกัน
ก็นั่ง
มีข้างล่างอีกเหรอ
เดี๋ยวก็ เราแบ่งตั้งนาน
มี 3 หน่อด้วยกันค่ะพี่ๆข้างล่างอีก1หน่อ โอ้โห เยอะมากค่ะ โอ้โห ขาวจั๊วะ ดูค่ะ หวานเจี๊ยบวันนี้ ขาวมาก ดูค่ะ โอ้โห แล้วอยู่ลึกด้วยนะคะวันนี้ นี่สวยมากค่ะ ดู มาค่ะ มาดูกันใกล้ๆ สวยมาก ขาวแบบนี้เลยค่ะ โอ้โห เข้าทางอร่อยเลย หน่อนี้ใหญ่มากค่ะ พี่ๆ แล้วเป็นหน่ออ่อนๆ หวานๆ ขาวๆ แบบนี้ หน่อดินที่ถูกต้อง นี่ค่ะ วันนี้ผู้เชี่ยวชาญ ขุดหน่อเก่งมาก เก่งแบบเก่งมาก อีกหนึ่งที ใส่แรงหน่อย ได้แล้วค่ะ นี่ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวมาดู ชมหน้าของหน่อวันนี้ดีกว่า นี่ค่ะ ขาวมาก ขาวจั๊วะ โอ้โห นี่ค่ะฝีมือ ล้วนๆ วันนี้เอาผู้บ่าวมาขุดหน่อด้วยกัน นะคะ หมดแล้วนะคะ เหลืออีก3หน่อ สักไม่กี่หน่อก็น่าจะเพียงพอแล้วค่ะ
ดูมา
นี่ ตอนนี้ที่เบิร์ดก็คือเยอะมากพี่ๆดู อย่างเยอะค่ะวันนี้ นี่ค่ะ อะไรอ่ะ
ตอนนี้เดี๋ยวต้องเอา
ได้แล้วค่ะ นี่ค่ะได้แล้ว
เนี่ยไม่ใช่แข็ง
ออกมาแล้วค่ะหนึ่งหน่อมาอีกหนึ่งเหลืออีกหนึ่งหน่อนะคะ ใส่เลยหนึ่งที่ แข็งจั๊วค่ะแข็งมาก ได้แล้วค่ะ นี่
นางดีเนี่ยเอา
หน่อใหญ่ๆแบบนี้ค่ะพี่ๆดู ขาวมากค่ะ
นางดีไม่แข็งเนี่ย
ดู เดี๋ยวไปดูหน่อนี้ ขาวมากค่ะดู เจออีกแล้วนะคะตอนนี้ ขาวมากแบบนี้ เดี๋ยวมาตัดดูก่อนค่ะ สวยมากสวยมาก
พี่ว่าพี่จะมาสบายที่นี่บ้านก็มีให้ทำ
นี่ก็กำลังตัดเอาน้องออกมายากมากโดนน้องไปหลายทีเลยตรงนี้ ได้แล้วค่ะ น้องเกือบเป็นโจ๊กเนี่ยนี่ เกือบหลับแต่กลับมาได้นะคะ ตอนนี้กำลังตัด อีกหนึ่งหน่อ คือจะบอกว่าเอาน้องออกมายากพอสมควรเลยนะคะพี่ๆเพราะว่า น้องอยู่ลึกแล้วก็ติดกับต้นเกินไปนะคะนี่ได้แล้วค่ะ นี่ หน่อใหญ่ๆขาวๆแบบนี้นะคะ
เอาอีกไหม
ไม่เอาละ
มีอยู่นะ
สองหน่อ ไหน
ปล่อยไว้เลย
นี่ค่ะพี่ๆเหลืออีกหนึ่งหน่อด้วยเห็นไหมคะมีตั้ง3หน่อแน่โอ้โหแต่คือตอนนี้พวกหนูหาได้เยอะมากแล้วอ่ะ เฮ้ยโดน จบโดนแล้ว เฮ้ยจบโดนน้องแล้วอ่ะพี่ๆสงสารน้อง นี่ค่ะ เขาเหมือนกันว้าหน่อนี้ยาวด้วยใหญ่ด้วยนะคะ นี่ ใหญ่แล้วก็ยาวด้วยค่ะ นี่ พี่ๆคือแบบช่วงนี้คือสนุกอ่ะ คือถ้าเราหาเจอหน่อหนึ่งอ่ะมันจะมา2-3หน่อใช่ไหมคะสนุกเลย สนุกแล้วก็ติดใจไม่ต้องตัดชิดมากนะ ตัดข้างบนนิดนึงก็ได้ นี่ค่ะรวมด้วยช่วยกันโอ้โหออกมายันลากอะพี่ๆดู สุดยอดมากนี่เรียงกันแบบนี้เลยค่ะ อย่างนี้สามหน่อแบบนี้หน่อนี้แล้วก็นี้เห็นไหมคะหนูบอกแล้วว่าถ้าหน่อแรกเล็กอ่ะ2 3จะใหญ่นี่ค่ะ ใหญ่จริงด้วยค่ะนี่ เยอะมากแล้วค่ะ คือตรงนี้ หน่อไม้เยอะมากแล้วเดี๋ยวหนูจะพาไปดูตรงนี้นะคะ ออกมาสวยงามมากนี่ ตรงนี้เห็นไหมคะดินแตกน้องออกมาแล้วสวยมากค่ะ วันนี้หวานหวานดูข้างในนี้หน่อก็เยอะนะคะนี่ มาค่ะเดี๋ยวมาดู ตอนนี้นะคะเจอหน่อ หนึ่งใหญ่มากทีแรกว่าจะไม่เอาแล้วนะคะแต่ก็ตัดสินใจจะเอาน้องกลับด้วยซึ่งตอนนี้กำลังทำการขุดน้องอยู่นะคะ เอาแค่หน่อนี้ก็น่าจะเพียงพอต่ออาหารต่อการต้มหนึ่งมื้อแล้วค่ะน่าจะพอละหน่อนี้ใหญ่มากนะคะเอาแค่หน่อนี้ก็พอแล้วค่ะพี่ๆ แล้วก็เดี๋ยวจะกลับกันแล้วนะคะ นี่ กำลังทำการขูดเลยนะคะเพราะว่าน้องใหญ่มาก วันนี้ เตรียมเสียมมาด้วยนะคะเตรียมเสียมมาเสียมก็จะง่ายต่อการขูดกว่าจอบนะคะแล้วก็ใช้ในการตัดง่ายกว่าค่ะพี่ๆเพราะว่าน้องจะทำงานได้ไวกว่านะคะ ตอนนี้เอาแค่หน่อนี้ก็พอแล้วค่ะ เดี๋ยวจะกลับกันแล้วนะคะ ตัดเลย
พอแล้วไม่ไหวแล้ว
ก็แก่แล้วต้องตัดทิ้งอยู่ดีตัดตรงนั้นนั่นแหละ ตัดเลย1 2 3มันต้องอยู่ตรงนี้ตัดอ่ะ มาเดี๋ยวเราตัดให้
ก็รู้ว่าอยากตัดออกไปเลย ว่า
สาวไทยเห็นเยอะเห็นพี่ไหม
เห็น
สวยแบบนั้นแหละขยับมาใกล้ๆก็ได้กูตัดข้างบนแล้วนะ
หาข้าวมันจะเอาอะไรกิน
มันคือเอฟ
โอ้ เละหมดแล้ว มา มา มาดูก่อน
ได้แล้ว นี่ ได้แล้วค่ะ โอ้โหกว่าจะได้ มาดูหน่อไม้ของเราวันนี้กันนะคะ คือจะบอกว่าได้เยอะแล้วพอสำหรับหนึ่งต้มแล้วเยอะบ้างวันนี้ มีทั้งหน่อเล็กแล้วก็หน่อใหญ่นี่ เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูค่ะ อย่างเยอะอะ ขุดแค่แป๊บเดียวเองนะคะ นี่ยังไม่ถึงประมาณชั่วโมงนิดๆนี่ ได้เยอะมาก วันนี้มีทั้งหน่อเล็กแล้วก็หน่อใหญ่เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูก่อนนะคะว่า เยอะขนาดนี้เอาไปทำอะไรดี นี่ กลิ้งไปแล้วนะคะ เมื่อเช้าไปขุดมีหน่อนิดเดียวด้วยค่ะพี่ๆดู มีหน่อน้อยเดียว มีทั้งหน่อเล็กแล้วก็หน่อใหญ่ อันนี้เสียแล้วไม่เอา มีทั้งหน่อเล็กแล้วก็หน่อใหญ่ปะปนกันไปนะคะ ซึ่ง เดี๋ยวคือถ้าพี่ๆคนไหนที่เพิ่งผ่านมาเห็นคลิปของหนูนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ เดี๋ยว EP นี้ให้เป็น EP 1 แล้วกันนะคะ เดี๋ยว EP 1อ่ะก็คือเป็นการพาไปหาหน่อแล้วก็เป็นการแบบ สอนวิธีการขุดหน่อของคนดอยนะคะ EP 2อ่ะหนูจะเอาเมนูเอา หน่อไม้ที่ได้เนี้ยไปทำไปประกอบเมนูอาหารอะไรกันนั้นก็ต้องรอชมใน EP 2 นะคะ ถ้าพี่ๆคนไหนพร้อมแล้วอ่ะไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวไปดู EP 2 ด้วยกัน